เย่ ยำไข่ดาวกุนเชียง ไก่ทอด ไก่ทอด หัวกุ้งทอด น้ำพริก ข้าว สุดหล่อ นี่ดูหัวกุ้งก่อนเลย อย่างเงี้ยแม่งมือถือมันจะพังแล้วอ่ะ อืม กูจะเบ๊มากหัวกุ้งใครชอบกินหัวกุ้งบ้างยกมือหน่อย เออแล้วกูจะเห็นยังไงวะ <laughs> ยำ ชอบมากเลยมะเขือเทศ อืม เอ็งอยากกินไหม อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อย ไก่ อืม อยากมาเป็นสะใภ้แม่เขาบ้าง มาแล้ว ช่วงนี้เป็นมีโปรโมชั่นด้วยนะ เป็นสะใภ้วันนี้ แถมเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เขาไปกินข้าวก่อนนะ <laughs> อยากได้เด็กผู้หญิงไหม เย่ รักนะคะ คุณปัน